สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark วันนี้ไม่มีหิมะแล้วนะคะทุกคน วันก่อนนู้น สิบวันที่แล้ว หิมะเต็มไปหมดเลย ติดลบเยอะแยะมากมายนะคะ ลบสิบ ลบสิบสาม วันนี้ไม่มีเลยค่ะ สภาพบรรยากาศเหมือนกับช่วงฤดูต้นฤดูสปริงค่ะ อุณหภูมิบวกนะคะ วันนี้ขึ้นมาถึงบวกแปดค่ะ คุณแม่น้องข้าวก็ออกมาข้างนอก เพิ่งจะออกมานะคะทั้งวัน ตอนนี้จะสี่โมงแล้วค่ะ บ่ายสามโมงกว่า เราจะมาทำอะไร ไม่ได้ออกนอกบ้านเลยทั้งวันนะคะ นี่ ไม่มีเวลาเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เดินสายแล้วก็นั่นนี่โน่นค่ะ ทุกคน ต้นไม้ดอกไม้ก็ต้องปลูกนะคะ ไม่เช่นนั้นนี่เดี๋ยวหัวหอมเนี่ยค่ะ ที่ซื้อมาก็จะเน่าค่ะ อันนี้ Blooms Breeze Butterflies นะคะ เป็นอาหาร เป็นดอกไม้ที่แมลงต่างๆ ผีเสื้อต่างๆชอบนะคะ นี่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่นี่จะเรียกว่า Poscalinia นะคะ หรือ อ่า ภาษาอังกฤษก็คือดอกอะไรเนาะ เอ่อ Poscalinia ภาษาอังกฤษจะ เอา เอาเป็นภาษาวิทยาศาสตร์นะคะ แต่โต เอ่อ ภาษาวิทยาศาสตร์ก็อยู่ตรงนั้นนะคะ Narcissus นะคะ Narcissus โอ้ย นี่ อันนี้อีกถุงหนึ่งนะคะ ก็รวมมิตรมาเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะ เอาไว้ให้แมลงผีเสื้อค่ะ สำหรับฤดูกาลหน้าค่ะ ทุกคนก็จะเอามาวางๆอยู่แถวๆนี้แหละ แถวสวนแถวนี้แหละ เราจะได้มองเห็น ไม่ได้แบบเรียบร้อยอะไรเนาะ สวนนะ ดูสิ ที่ไม่ได้เก็บไม่มีเวลานะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาเดิมเนี่ยค่ะ มันเป็น นี่ มันเป็น อ่า สำหรับเราใช้ตั้งวางสตรอเบอรี่ที่เป็นกระถางนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้เราก็เลื่อนกระถางลงนะคะ เพราะมันร่วงบ่อยเหลือเกิน เราก็เลยเอาไม้ตัวเนี้ยค่ะ มาเอาตรงกลางออกค่ะ แล้วเราก็จะมาวางตรงนี้เพื่อที่เราจะปลูกหอม ก็คือหนึ่ง หนึ่งแปลงมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นแปลงสูงนะ แต่มันไม่สูงมาก คือสูงประมาณสิบเซนเท่านั้นเองที่สูงจากพื้นดินข้างล่างนะคะ นี่ นี่เป็นดอกไม้สีต่างๆนะคะ โทนเหลือง โทนขาว แดงม่วงชมพู แล้วก็โทนออกส้มนะคะ ยังมีอีกเยอะเลย เราจะปลูกกันได้หมดไหม เดี๋ยวเราก็ลองเอาออกมาวางกันนะคะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นสายพันธุ์เล็กสายพันธุ์ใหญ่นะคะ สำหรับโพสกลิเนียนะคะ ก็คือนี่ค่ะ มีสีเหลืองเนาะ เหลืองอ่อน แล้วก็โทนเหลืองออกข้างนอกเป็นขาวนะคะ แล้วก็โทนออกส้มๆนิดหน่อยค่ะนี่ ส่วนอันนี้จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งจะเป็นพันธุ์ต้นไม่สูงค่ะ อันนี้มีถ่ายให้ดูบ้างในคลิปสั้นนะคะ อันนี้ซื้อมาเพิ่มค่ะ แล้วก็เป็นทิวลิปค่ะ ทิวลิปเราคงอาจจะเอาใส่กระถางนะคะ ปีนี้เดี๋ยวดูก่อนค่ะว่าเราจะทำยังไงนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ โพสกลิงเยอแบบนี้ก็ซื้อมาสองถุงนะคะ ช่วงสปริงนะคะนะคะชอบที่จะเห็นดอกไม้สีเหลือง เพราะว่ามันจะเป็นช่วงตรงกับอีสเตอร์พอดีค่ะ คือสีอื่นๆก็ชอบหมดนั่นแหละดอกไม้นะคะ แต่ว่าสีเหลืองเนี่ยมันจะเข้ากับเทศกาลไข่นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นทิวลิป ทิวลิปเนี่ยทำไมต้องซื้อหัวใหม่ หัวเก่าเป็นยังไง ทำไมถึงหัวเก่านี่หนูเข้ามากินนะคะ หนู เอ่อ musgris นะคะ ที่มันอยู่ มันชอบกินพวกหัวหรือรากของต้นไม้นะคะ เขามากินไปบ้างนะ เก็บขึ้นมาเขาก็กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องแบบ เอ่อ ซื้อมาเพิ่ม ไม่ได้แทบทุกปีหรอกค่ะ ก็ เอ่อ ปีเว้นปีหรือว่าบางปีก็ซื้อมาแค่ ในแต่ละปีจะซื้อมาถุงสองถุงอะไรไม่ได้ซื้อเยอะเนาะ แต่สำหรับวันนี้ที่ทุกคนเห็นดูเหมือนจะเยอะนะคะ อันนี้ค่ะ Hyacinth นะคะ นี่คือ Hyacinthus นะคะ เป็นภาษาวิทยาศาสตร์ มีหลายสี อันนี้สีเหลืองค่ะที่ซื้อมาเพิ่ม แล้วก็มีนี่ค่ะ นี่ก็ทิวลิปนะคะ ทิวลิปป่า สีเหลืองอ่อนแบบนี้ค่ะ มีเหลืองอ่อนเหลืองเข้ม มีหลายสีนะคะ แล้วก็อันนี้ทิวลิปป่ะ ทิวลิปนะคะ อย่างนั้นโซนทิวลิป นาเซซัสก็ โพสกลินเยอร์หรือ daffodil ค่ะ นึกออกแล้ว <laughs> โดย daffodil ค่ะ อันนี้คือดอก คุคุสค่ะ ก็เป็นดอกคุคุสบางชนิดกินได้ที่เป็นสีม่วงนะคะ ข้างในเขากินได้นะ เป็นสมุนไพรของอาหารอิหร่าน โอ๊ย ใช่หรือเปล่า ของชาว ของชาวอาหรับอะค่ะ นี่อันนี้ซื้อมาสองถุงนะคะ ที่เรียกว่าฟานอะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้นะคะ ถ้าจำผิดต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆที่เขาใช้ฟาน ในการทำอาหารเด้อ คือฟานก็คือส่วนเกสรตัวเนี้ยค่ะ ที่จะมาใช้ปรุงอาหารให้เป็นสีเหลืองสีอะไรเงี้ย ก็ซื้อมาเพิ่มนะคะ ซึ่งเราก็มีปลูกเนี่ยค่ะ แถวนี้ แถวเนี้ยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยนะคะ ทั้งแถวเนี่ยซึ่งปลูกไว้เขาก็จะขึ้นมาทุกปีเนาะ ที่เคยให้พี่ๆน้องๆเห็น เอ้า คุณฝรั่งเอา ตัวนี้มาดักตุ่นอยู่ตรงนี้สงสัยตุ่นขึ้นมาทำรังหรือเปล่าเนาะเนี่ย โอ้โห ลาเวนเดอร์สีขาวสงสัยไม่รอดนะเนี่ย ดูเหมือนจะตายค่ะ นี่คือลาเวนเดอร์สีขาวที่เราปลูกกันไปนะ เนี่ย คือปีนี้หิมะมันติดลบเยอะมากน่ะ เมื่อเทียบกับหลายๆปีเนาะ ติดลบแบบ เนี่ยค่ะ ตรงนี้อ่ะ สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยดูเหมือนจะไม่รอด อ่ะ นี่ค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์หัวหอม ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ คือเป็นหัวหอมที่ซื้อมาเพิ่มสำหรับปีนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ปลูก เราจะมาปลูกไปด้วยกัน และนี่ก็ให้ชมไปก่อนนะคะ อันนี้ซื้อที่เดนมาร์กนะคะ ไม่ได้ซื้อมาจากเยอรมัน ส่วนที่ซื้อมาจากเยอรมันยังอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ไม่ได้ซื้อหัวหอมมา ยังไม่ได้เอาลงปลูกอะไรทั้งนั้นค่ะ มา เราไปปลูกกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ อ่ะ ลองมาดูใกล้ๆชัดๆ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์นะคะว่าชอบ เอ่อ ดอกไม้อะไรนะคะ มี มีกี่ชนิดตรงนี้นะคะ มีทิวลิปนะคะ แล้วก็มีฮัวซีนค่ะ ฮัวซีนอันนี้ แล้วก็มีคุคุสค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นทิวลิปชนิดเล็ก ต้องเอาไปอยู่ตรงนี้ค่ะ ทิวลิปชนิดเล็กหลากสีค่ะ แล้วก็มี โพสกาลิเนีย เป็น เป็นดอกเล็ก เป็นดอกหัวลำโพงแบบนี้นะคะ ต้นก้านเล็กค่ะ ไม่ ไม่ได้สูงใหญ่ แล้วก็ดัฟฟอดิลตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นทิวลิปรวมหลากสี ชอบหัวหอมแบบไหน ชอบสีแบบไหน เห็นไม่ชัดอะไรยังไงนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปค่ะ อย่างอันนี้ถุงหนึ่งนะคะ เขามีกี่หัว เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่ได้บอกเนาะว่ามีกี่หัว ก็ตรงนี้จะบอกไว้ว่ามีกี่หัวนะ ไม่ได้บอกมีกี่หัว แต่บอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทิวลิปเนี่ย สีชมพู สีขาว สีม่วงอ่อน ม่วงเข้มแบบนี้นะคะ อ่า ปกติเขาจะมีบอกไว้ว่าจำนวนหัวอันนี้ แพ็คนี้ไม่บอกค่ะ ไม่บอก แต่มาดูอันนี้ ดัฟฟอดิลนี้ก็มีอยู่หกหัวนะคะ หัวจะประมาณแบบนี้ค่ะ เขาบอกหกข้างหน้านะ แต่ว่าดูตรงนี้รู้สึกว่าจะมีเป็นมากกว่าหกค่ะ ก็เจ็ดหัว มีหัวเล็กๆแถมมาด้วย ส่วนอันนี้มีสิบหัวค่ะ แบบนี้สิบหัว นี่ค่ะ เขางอกแล้วนะคะ เราก็ลงดินตอนนี้เลย เขาจะได้งอก ถ้าเราลงดินช้านี่เขาจะเน่าค่ะ หรือลากินอะไรประมาณนี้ นี่ค่ะ งอกแล้วเห็นไหม สิบหัว เขาบอกสิบ ก็สาม สาม หก เก้า สิบ พอดีเลย โอ้โห ไม่มีแถมนะคะ อันนี้ เอ่อ รวมห้าสิบนะคะ มันก็คงนับไม่ได้นะคะ ทุกคนงอกเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างงอกหมดแล้วนะคะ นี่ นี่ก็งอกนะคะ อันนี้ไม่เยอะค่ะ แค่สิบห้าเอง อันนี้เขาจะขึ้นมาทุกปีนะคะ เป็นพันธุ์จิ๋ว พันธุ์จิ๋วนี่เราก็จะต้องเอาไว้อยู่กับ อันนี้ก็พันธุ์ อันนี้พันธุ์ไม่จิ๋ว อันนี้ต้องไปใส่กระถางนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ซ้อนแบบดอกบัวค่ะ บัวดินนะคะ นี่ก็งอกแบบนี้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ชอบอะไรยังไงแบบไหนนะคะ คอมเมนต์ทักทายกันใต้คลิปเนาะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมตรงนี้นะคะ แล้วขอบคุณทุกท่านที่กด subscribe เพื่อนใหม่ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรง สุขสันต์วันสิ้นปีและสวัสดีปีใหม่ เป็นปีที่รวยๆเฮงๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย